เปิดคลิปนาทีว่านธนกฤตขับรถเก๋งวอลโว่พุ่งชนท้ายรถเก็บขยะพนักงานเจ็บ2ราย เปิดคลิปนาทีเกิดเหตุว่านธนกฤตขับรถเก๋งวอลโว่สีดำชนท้ายรถเก็บขยะกลางดึก พนักงานเก็บขยะบาดเจ็บ2ราย ส่วนรถเก๋งสภาพยับเยิน เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนมาแรงในขณะนี้หลังนักร้องและนักแต่งเพลงชื่อดัง ว่านธนกฤตขับรถเก๋งชนท้ายรถเก็บขยะทำให้มีพนักงานเก็บขยะได้รับบาดเจ็บ2รายเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 ช่วงเวลาประมาณตี 4เบื้องต้นว่านได้เข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว สาเหตุเบื้องต้นเกิดจากเจ้าตัวพักผ่อนไม่เพียงพอ พร้อมยืนยันว่าจะรับผิดชอบและเยียวยาผู้เสียหายเต็มที่ ล่าสุดวันบันเทิงได้เผยคลิปกล้องวงจรปิดนาทีชนสุดระทึก ซึ่งเหตุเกิดขึ้นในเวลา 3:58 น. บริเวณปากซอยกรุงเทพนนท์ 13 รถเก๋งวอลโว่สีดำของว่านธนกฤตขับมาทางเลนซ้าย พุ่งชนเข้ากับท้ายรถเก็บขยะของเทศบาลนครนนทบุรี เป็นเหตุให้พนักงานที่เก็บขยะอยู่ท้ายรถได้รับบาดเจ็บ จากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บ2ราย และได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่หนุ่มว่านปลอดภัยดีมีเพียงแค่หน้ารถเก๋งเท่านั้นที่พังยับเยิน ทางด้านของว่านพร้อมยินดีรับผิดชอบค่าเสียหายให้กับพนักงานเก็บขยะและดูแลอาการคนเจ็บเต็มที่ ว่านยังได้เปิดเผยอีกว่าตนถ่ายรายการตั้งแต่เช้าทำให้อ่อนเพลียจนเกิดอาการวูบ หลังเกิดเหตุได้อยู่ดูแลผู้บาดเจ็บทั้งสองคนในที่เกิดเหตุ พร้อมดูแลค่ารักษาพยาบาล หลังกู้ภัยมารับผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล ตนรู้สึกเจ็บหน้าอก เนื่องจากถุงลมนิรภัยทำงานแล้วมากระแทกหน้าอก จึงเดินทางไปโรงพยาบาลเพื่อให้หมอตรวจเช็คร่างกาย ภายหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก ทั้งขอบคุณที่หนุ่มว่านออกมายอมรับผิดและยินดีเยียวยาผู้เสียหาย พร้อมกับเป็นห่วงสุขภาพของว่าน วันหลังหากเหนื่อยให้พักผ่อนก่อน จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก อาทิเช่น พี่ว่านก็ออกมาพูดยอมรับและรับผิดชอบนะครับ ส่วนตัวผมว่าโอเคนะครับ เหตุแบบนี้คงไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกเนอะครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามขอให้พี่ที่ได้รับบาดเจ็บ รักษาตัวให้หายไวๆนะครับและขอให้พี่ว่านดูแลผู้เสียหายอย่างเต็มที่ครับ ทุกชีวิตปลอดภัยในวอลโว่อันนี้ยอมรับเลยโชคดีพนักงานเขาหลบทันไม่งั้นแย่เลย ถ้ารู้ว่าทำงานหนักอดนอนก็อย่าขับรถ โชคดีนะไม่มีคนเสียชีวิต โชคของพนักงานสมมุติถ้ายืนอยู่ด้านหลังหนังคนละม้วนเลยนะพี่ เป็นต้น